บ้านดีทำเลใช่วันนี้พามาชมพฤกษา 65/1 หลังนี้นะครับอยู่ต้นโครงการห่างป้อมยามแค่ 20 เมตรเท่านั้นเองปลอดภัยอุ่นใจสุดๆ เริ่มกันที่หน้าบ้านนะครับ มีโรงจอดรถกว้างรองรับได้สบายๆเลย พร้อมปูหลังคา PU โฟมกันความร้อนให้อย่างดีเต็มระบบเลยนะครับ เปิดเข้ามาในบ้านเนี่ยจะเจอห้องรับแขกปูด้วยกระเบื้องหน้าเงาเกรดเอจากปูนถาวรเลยหรูหราสะท้อนแสงเนี่ยสวยงามดูหรูสุดๆไปเลย ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นห้องครัวแยกเป็นสัดส่วนทำอาหารได้จริงจังไม่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นรบกวนในบ้านเลยนะครับชุดทำอาหารแบรนด์เอ็กเซียพร้อมใช้และซิงค์ล้างจานพร้อมไปด้วยช่องเก็บอุปกรณ์ทำอาหารด้านล่างเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับห้องน้ำเนี่ยก็ตกแต่งให้ครบเลยใช้งานสะดวกไม่เล็กไม่อึดอัด พร้อมสุขภัณฑ์จากแบรนด์กาลัดและโมยาอย่างดี ขึ้นมาชั้นบนนะครับผมก็มีห้องนอนที่โปร่งโล่งสบายนะครับแสงธรรมชาติเต็มๆไม่ว่าจะทำเป็นห้องนอนหลักห้องนอนเด็ก หรือปรับเป็นห้องทำงาน work from home ก็ดีมากๆเลย ที่สำคัญทำเลอยู่ใกล้หัวถนนคลองหลวง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดไท ตลาดไอยรามกรุงเทพมธรรมศาสตร์ ใครหาบ้านที่เลือกเพื่อนบ้านเลือกทำเลได้ ต้องติดต่อ Startup Up เท่านั้นนะครับ